งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ขอแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในอำเภอเซกา ที่เกษียณอายุราชการทั้ง 32 ท่าน ผมในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ขอชื่นชมและยกย่องในเกียรติคุณ ความดีที่ทุกท่านได้ทุ่มเทในการพัฒนาการศึกษา และงานในหน้าที่เพื่อลูกนักเรียนของเราจนประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับและศรัทธาโดยทั่วไป สุดท้ายนี้ผมขออาราธนา พรหลวงพ่อพระใหญ่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงปกปักรักษาให้ทุกท่าน ได้มีพลังกาย พลังใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุขกับชีวิต เป็นที่เคารพรักนับถือของทุกคนตลอดไป มั่งมีสีสุขและร่มเย็นเป็นสุขครับ
ครับท่านผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา ในอำเภอเซกาที่เคารพรักทุกท่าน ในปีงบประมาณ 2564 เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้จัดงานเกษียณอายุราชการ แต่ก็จัดในรูปแบบที่แปลกใหม่ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ตลอดระยะเวลาที่ท่านรับราชการเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ซึ่งเป็นผู้ที่จะนำพาองค์กรนำพาสถานศึกษาให้ไปสู่ความสำเร็จ โดยบริหารจัดการทรัพยากรซึ่งมีค่อนข้างที่จะจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคุณภาพผู้เรียน ส่วนคุณครูนั้นก็เป็นบุคลากรที่ ทำหน้าที่จัดการเรียนการสอนการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนงานของท่านผู้บริหารให้ประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็ยังมี ผู้ที่ ทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลืองานโรงเรียน ให้ประสบผลสำเร็จก็คือ ทีมงานของนักการภารโรง นอกจากนั้นก็ยังมี ผู้ที่เกษียณอายุราชการอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มพนักงานราชการวันนี้เรามีบุคลากรที่เกษียณอายุราชการทั้งหมดอยู่4กลุ่ม ในอำเภอเซกาจำนวน33ท่าน ผม ในนามของสำนักงานนะครับในฐานะที่กำกับดูแล การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาในอำเภอเซกา ก็มีความชื่นชมยินดีและก็ถือว่าทุกท่าน ที่มีวันนี้ได้ก็ด้วยความวิริยะอุตสาหะ การสั่งสมคุณงามความดีตลอดอายุการรับราชการ ที่ผ่านมา ผมถือว่าเป็นทุกท่านเป็นผู้มีบุญมีวาสนา ที่ได้ทำงานราชการ ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี สร้างคุณูปการแก่ประเทศชาติอย่างมากมาย ก็ขอแสดงความยินดีนะครับที่ท่านได้ทุ่มเทเสียสละ ในการทำงานมาอย่างยาวนาน ตลอดอายุการรับราชการ ผมถือว่าทุกท่านเป็นผู้มีบุญ และก็บุญนี้จะสนอง ตอบท่าน ในโอกาสที่ท่านได้เกษียณอายุราชการขอให้ท่าน ได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการให้มีความสุข ผมเชื่อเป็นเบื้องต้นว่า ทุกท่านได้เตรียมใจ เตรียมทางลงตรวจสอบผลงานฝากผลงานให้กับ ชนรุ่นหลังไว้อย่างดีแล้วเพราะนั้น ท่านก็ยังมี คุณประโยชน์นะครับที่จะ เป็นปูชนียบุคคลที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคม อีกตามวิถีทางนะครับ ก็ถึงเวลาที่ท่านจะได้พักผ่อน ใน วัยเกษียณอายุราชการผม ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือในจังหวัดบึงกาฬ ในอำเภอเซกาของเราจงปกปักรักษาทุกท่านให้มีพลังกายพลังใจ ที่แข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขกับชีวิต เป็นที่เคารพรักนับถือของทุกคนตลอดไปขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาของอำเภอเซกาทุกท่านนะครับ ออมสินคำมุกในอำเภอเซกา ก่อนอื่นผมขอแสดงความ ชื่นชมกับผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในอำเภอเซกาที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ทั้ง 32 ท่าน ซึ่งทุกท่านถือว่าเป็นผู้ชนะ คือการเข้าถึงเส้นชัยในหน้าที่การงาน ซึ่งข้าราชการทุกคนก็อยากจะมาถึงวันนี้ ในหน้าที่ราชการนั้น ก็คือการปฏิบัติงานที่พระเจ้าแผ่นดินได้มอบหมายหรือปฏิบัติงานให้กับพระองค์ เพื่อที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองให้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุข ข้าราชการ ทุกผู้ทุกนามจึงมีความภาคภูมิใจในความคุณค่าของการเป็นข้าราชการ งานของครูถือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับการศึกษา งานที่หนักในเรื่องของการเอาใจใส่อย่างจริงจัง เสียสละ อดทน ให้ผลช้าไม่สร้างฐานะให้มีความมั่นคงนะครับ แต่งานทางการศึกษาเป็นการสร้างคนจึงถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญสูงสุดในการพัฒนาประเทศชาติ และขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละ ทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติมาอย่างยาวนานจนเกษียณอายุราชการ สุดท้ายนะครับของข้าราชการทุกคนนะครับ ขอให้ บุญกุศลที่ทุกท่านนะครับคุณความดีของทุกท่านที่ได้ทำไว้แล้วนั้นจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีพลานามัยที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่เข้มแข็งก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแล้วก็เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการศึกษารุ่นหลังได้ใช้ประสบการณ์ของท่านนะครับ เพื่อศึกษาหน้าที่ราชการ ในฐานะทางด้านการศึกษาให้กับประเทศชาติอีกตราบนานเท่านานนะครับ ในนามของพี่น้องชาวอำเภอเซกา ขอชื่นชมยินดีในเกียรติคุณความดีที่ทุกท่านได้ทุ่มเทให้กับการพัฒนาทางการศึกษา ในหน้าที่การงานเพื่อ ลูกนักเรียนในอำเภอเซกาจนประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับและศรัทธา โดยทั่วไป สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ โดยเฉพาะพระเจ้ามูลเมืองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องเราชาวอำเภอเซกาให้ความเคารพนับถือ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน และครอบครัวได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความสุขในวัยเกษียณ สืบไปครับ
สวัสดีครับ เรียนผู้บริหาร ในอำเภอเซกา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน ในปีการศึกษา 2564 นี้ ในปีนี้มีข้าราชการและบุคลากรอื่นๆ เกษียณจำนวน 33 ท่าน ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารจำนวน 3 ท่าน ข้าราชการครูจำนวน 26 ท่าน พนักงานราชการ 1 ท่าน และลูกจ้างประจำอีก 3 ท่าน รวมแล้ว 33 ท่าน ซึ่งในปีนี้ ถือว่า คณะทุกท่าน ได้เกษียณอายุราชการ ซึ่งกระผมในนาม สมาคมชมรมครูเซกา ขอบูชามุทิตา จิตคารวะ ชื่นชมและยกย่อง ในคุณงามความดี ของทุกท่านที่ได้มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ อุทิศเวลาให้กับงานการศึกษาและชุมชน ตลอดจนงานในหน้าที่ต่างๆ ที่ทุกท่านได้ปฏิบัติด้วยดีเสมอมา จนประสบความสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์แก่เราชาวสมาคมครูเซกา ซึ่งในปีนี้ ถือว่าทุกท่าน ได้เกษียณอย่างสง่างาม สุดท้ายนี้ผมขออาราธคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาล ให้ท่านและครอบครัว จงประสบความสุข ความเจริญ ได้รับพรอันประเสริฐ เลิศล้ำอย่างสดใส ส่องทางให้ท่าน เดินทางไปสู่ความสุข สบายทั้งกายทั้งใจ ขอให้ท่านมีความสุข ในวันเกษียณอายุสืบไป ขอบคุณครับ
ดวงดาวส่องแสง เปล่งประกาย บนฟากฟ้าไกล ทุ่มเทกายใจ ด้วยแรงแห่งร่าง คว้าดินปั้นดาว ด้วยน้ำมือครู ผู้กล่อ ผู้เกลา จากดินเป็นดาวพรางพราวดาวนับล้านดวง แต่มาวันนี้ โคจรวิธี วันที่จากลา รอยรักดวงใจ รอยแรงศรัทธา ศิษย์กราบบูชา วันทาสำนึกพระคุณ ร้อยความรักร้อยความฝัน ถึงวันที่ครูต้องจาก วันที่พลัดพรากน้ำตาของครูเอ่อไหล คิดถึงวันวาน เถื่อนถิ่นแดนไกล ครูผู้ยิ่งใหญ่เสกปั้นให้จากดินเป็นดาว ร้อยความรักร้อยความฝัน ถึงวันที่ครูต้องจาก วันที่พลัดพรากน้ำตาของครูเอ่อไหล คิดถึงวันวาน เถื่อนถิ่นแดนไกล ครูผู้ยิ่งใหญ่เสกปั้นให้จากดินเป็นดาว พระคุณยิ่งใหญ่ ขอฝากใจ กราบผู้ปั้น ดาว
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต ลมหนาวพัดหวนสิ้นเดือนกันยา ต้องอำลา แล้วนะชุดสีกากี ลาห้องเรียนเก่า กลับคืนสามัญวิธี จารึกความดี เอาไว้ในความทรงจำ เรือน้อยลอยส่งสิทธิ์ถึงฝั่งฝัน ผ่านคืนผ่านวัน เนิ่นนานมานานหลายปี อบรมสอนสั่งเพื่อหวังเจ้าเป็นคนดีเรือจ้างลำนี้ ภูมิใจในชีวิตครู จากวันนี้มีเพียงแค่รอยอดีต ให้คิดถึงวัน เวลาที่ผ่านพ้นไป ยังติดตราตรึงคิดถึงทุกลมหายใจ แม้นานเท่าใด หัวใจครูยังอาวรณ์ สิ้นเสียงระฆังที่ดังแววผ่านโปรดประจำการถอดเสมาอำลาน้องพี่ ทั้งอินทนู ป้ายชื่อเก็บไว้อย่างดี นับจากวันนี้จบหน้าที่ของคำว่าครู จากวันนี้มีเพียงแค่รอยอดีต ให้คิดถึงวัน เวลาที่ผ่านพ้นไป ยังติดตราตรึงคิดถึงทุกลมหายใจ แม้นานเท่าใด หัวใจครูยังอาวรณ์ สิ้นเสียงระฆังที่ดังแววผ่านโปรดประจำการถอดเสมาอำลาน้องพี่ ทั้งอินทนูป้ายชื่อเก็บไว้อย่างดี นับจากวันนี้จบหน้าที่ของคำว่าครู ขอฝากความดีบนวิถี ของชี วิต